哎呀，开子路带出去。
โยสวัสดีทุกคนครับยินดีต้อนรับสู่ Hopper Blog Channel นะฮะวันนี้เราจะมาสอนกันในท่า LOSER LOSER นะครับใครที่เอาจริงๆนะท่านี้เนี่ยอาจจะไม่จำเป็นต้องมีพื้นฐานของลังกาหน้าหรือว่าพื้นฐานของท่า Webster มาก็ได้ครับเพราะว่าเหลี่ยมมันก็ไม่ได้เหลี่ยมมันก็แตกต่างกันนิดหน่อยนะครับคือจะฝึกอะไรก่อนอะไรหลังเนี่ยมันก็แล้วแต่แต่ละคนนะครับแต่ว่าที่แน่ๆเลยที่อยากให้ได้มาอย่างแรกเลยนะครับ Aerial กับ Side Flip อีกแบบหนึ่งครับไม่ใช่ Side Flip ที่โดดสองขาพร้อมกันนะครับเป็น Side Flip ที่เป็น Side Flip แบบยกขาทีละข้างครับนั่นคือที่ผมอยากให้ทำให้ได้ก่อน 2 อย่างนะครับแต่ถ้าใครที่ทำ Webster ได้มันก็จะฝึกง่ายขึ้นนะครับแต่ไม่จำเป็นก็ได้ครับเพราะว่าผมได้ LOSER ก่อนที่จะไปทำ Webster นะครับเพราะว่าถ้าได้ LOSER ก่อนปุ๊บ Webster โคตรง่ายเลยครับจริงๆนะนั่นแหละครับผมมาเข้าสู่ขั้นตอนการฝึกกันเลยดีกว่านะครับผมขั้นตอนแรกนะครับให้ทุกคนยืนก้าวขาไปข้างหน้านะครับสำหรับใครที่เตะซ้ายหรือขวาก็ได้ครับถ้าสมมติว่าคุณถนัดที่จะฮุกข้างขวาเนี่ยมันก็จะแบบเตะขวาเยอะกว่าถ้าใครที่ฮุกขวาเนี่ยผมแนะนำให้ใช้ขาขวานะครับทำหรือว่าใครที่ถนัดซ้ายก็เตะซ้ายนะครับอย่างผมเนี่ยถนัดขวาแต่เตะซ้ายเป็นอะไรที่งงมากเลยใช่ปะนั่นแหละคือผม cartwheel ข้างขวาไงแล้วปัจจุบันเนี่ยมันต้องเป็น cartwheel ซ้ายเพื่อที่จะทำเกลียวอ่ะเพราะผมทำเกลียวซ้ายก็เลยจำเป็นต้องทำขวาซ้ายแต่ว่าเมื่อก่อนทำขวาดังนั้นเวลาเราทำ flip อะไรพวกนี้เราก็ต้อง LOSER ข้างซ้ายหรือ Webster ข้างซ้ายดังนั้นไม่ว่าจะซ้ายหรือขวาเอาเป็นว่าวันนี้ผมจะมาสอนกันในแบบข้างซ้ายแล้วกันนะครับส่วนใครที่ทำข้างขวาก็ reverse ข้างซ้ายที่ผมสอนไปทั้งหมดกลับไปขาขวาแค่นั้นเองมันแค่สลับกันสองข้างมันอาจจะไม่ได้สับสนมากนะครับถ้าเราเข้าใจตรงจุดนี้นะมาถึงขั้นตอนแรกกันก่อนนะครับขั้นตอนแรกของการทำ LOSER นะครับมันจะต่างกับ Webster ตรงที่ว่า LOSER เนี่ยเราจะต้องเดินถอยหลังจังหวะหนึ่งถอยหลังปุ๊บแล้วก็ดีดตัวไปข้างหน้างงไหมอารมณ์มันจะประมาณ Chicaner ครับก็คือเตะไปข้างหน้าเพื่อทำลังกาหลังนั่นแหละครับนั่นคือ Chicaner ขั้นตอนแรกของการทำ LOSER นะครับนั่นก็คือการยืนตั้งท่าก่อนนะครับใครที่เตะขาไปข้างหลังโดยใช้ขาซ้ายนะครับให้เอาขาขวาวางข้างหน้าก่อนนะครับเช่นกันครับใครที่เตะขาขวาข้างหลังก็เอาขาซ้ายวางไว้ข้างหน้าแต่วันนี้ผมจะสอนในเหลี่ยมขาซ้ายนะครับก็ถ้าใครที่ทำขาขวาก็เหมือนกันครับไม่ต่างกันนะครับเดี๋ยวไปแยกแยะกันเอาเองแล้วกันนะครับสลับภาพกันเอาเองนั่นแหละครับก็ให้เอาขาขวาเนี่ยวางไว้ข้างหน้านะครับเสร็จแล้วปุ๊บให้กระโดดนะครับกระโดดจังหวะหนึ่งปึ๊บเพื่อสลับกับขาซ้ายเสร็จแล้วให้เหวี่ยง ปึ๊บ กระโดดมาข้างหลังจังหวะหนึ่งให้ขาขวาใช่ไหมครับกระโดดมาจังหวะหนึ่งมันจะมีอยู่จังหวะหนึ่งนะครับกระโดดให้เอาขาขวาเนี่ยที่มันอยู่ข้างหน้ากระโดดเข้ามาข้างหลังพร้อมกับยกขาซ้ายขึ้นเสร็จแล้วก็เหวี่ยงขาซ้ายโดยการเหวี่ยงแขนอย่างนี้ครับ แล้วแทงศอกขึ้นพร้อมกับกอดเข่าเหมือนกับ Webster เลย Webster เนี่ยไม่ยากนะครับ Webster เนี่ยสำหรับผมนี่ง่ายนะครับแต่ว่า LOSER เนี่ยเป็นอะไรที่ค่อนข้างยากสำหรับที่จะทำให้มันยืนนะครับแต่ว่าให้ทำแค่ทำให้มันครบรอบเนี่ยอันนี้น่าจะง่ายอยู่แต่ว่ามันคงจะสะเทือนมากๆนะครับสำหรับคนที่แบบขาไม่แข็งแรงหรือว่าแบบฝึกใหม่ๆเนี่ยมันจะสะเทือนแน่นอนครับสำหรับข้อเท้าเนี่ยเตรียมตัวเจ็บตัวไว้ได้เลยนะครับสำหรับท่านี้มาทวนกันอีกทีนึงนะครับผมขาขวา วางไว้ข้างหน้าเสร็จปุ๊บให้กระโดดขาขวานะครับมาข้างหลังจังหวะหนึ่งประมาณ1ไม้บรรทัดเสร็จแล้วให้ยกขาซ้ายขึ้นพร้อมกับสะบัดแขนก้มหน้าลงนะครับก้มหน้าลงแล้วก็มองไปที่พื้นเสร็จแล้วก็ตวัดขาซ้ายขึ้นตวัดขาซ้ายขึ้นปุ๊บพร้อมกับกอดเข่าขวากอดใต้เข่าขวานะครับใช้มือขวานะกอดใต้เข่าขวาไม่ใช่ข้างบนนะกอดใต้ขาขวาไว้นะครับกอดแค่ข้างเดียวพอไม่ต้องกอดทั้งสองข้างถ้ากอดทั้งสองข้างเนี่ยรอบมันจะเร็วไปแล้วมันจะทำให้ควบคุมรอบยากนะครับก็กอดแค่ขาใต้ขาขวาข้างเดียวมือซ้ายเนี่ยปล่อยไปตามธรรมชาตินะครับจะไว้ยังไงก็ได้ไว้ใต้ขาไว้นู่นนี่นั่นก็คือให้มัน balance ตัวเองครับปล่อยมันไปตามธรรมชาติของมันเลย ก็คือ กอดแค่ขาขวาอย่างเดียวนะครับใต้ขาขวา แค่นั้นก็พอเสร็จแล้วปุ๊บสิ่งที่ถูกต้องของ LOSER ก็คือเวลาจังหวะที่เราลงครับมันจะมีจังหวะหนึ่งที่เราจะสามารถปล่อยขาได้ครับในช่วงแรกๆเนี่ยมันอาจจะไม่ยืนหรอกครับมันอาจจะเป็นในลักษณะของการนั่งยองๆมากกว่านะครับสำหรับการทำ LOSER พอเราทำไปได้ในจังหวะหนึ่งแล้วเนี่ยไปได้พอทำไปเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ยเดี๋ยวมันจะค่อยๆสูงขึ้นนะครับจากนั่งยองๆมันก็จะค่อยๆเป็นแบบนั่งยองๆกึ่งเข่านึงแล้วก็ค่อยๆยืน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 สำหรับผมเองเนี่ยอาจจะไม่ค่อยยืนด้วยซ้ำนะครับมันก็จะค่อยย่อนิดนึงนะครับสำหรับทำ LOSER ของผมก็อาจจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับนั่นแหละมันอาจจะไม่สวยเท่าไหร่สำหรับ LOSER ของผมอ่ะโอเคมาทวนกันอีกทีนึงครับสำหรับท่า LOSER ก็คือก้าวขาขวาไว้ข้างหน้านะครับผมเห็นไหมก้าวตั้งท่าขาขวาอยู่ข้างหน้าขาซ้ายอยู่ข้างหลังซ้ายเนี่ยยกเท้ายกส้นเท้าออกนิดนึงก็ได้นะครับเพื่อแบบก้มหน้ามาข้างหน้านิดนึงนะครับเพื่อที่จะแบบเหวี่ยงตัวขึ้นไปข้างหลังเงี้ยปึ๊บอย่างเงี้ยเห็นไหมผมจะก้มตัวนิดนึงโน้มตัวไปข้างหน้านิดนึงหลังจากนั้นผมจะกระโดดมาจังหวะหนึ่งปุ๊บขาขวาวางปุ๊บก้าวจากข้างหลังข้างหน้ามานะมาวางตรงกลางเนี่ยประมาณหนึ่งไม้บรรทัดเสร็จแล้วให้เหวี่ยงขาขวาขึ้นขาซ้ายไปข้างหลังขึ้นทันทีนะครับเหวี่ยงขาซ้ายไปข้างหลังทันทียกสูงๆนะครับลักษณะของการยกเนี่ยมันเหมือนกับเว็บสเตอร์นะครับเราไม่พุ่งไปข้างหน้านะครับเราจะพุ่งขึ้นนะครับแทงศอกขึ้นปุ๊บเงี้ยทำมืออย่างนี้ก็ได้นะครับทำมืออย่างนี้ก็ได้ ทำมืออย่างนี้ก็ได้นะครับหรือว่าแบบ อย่างนี้ก็ได้นะครับ ถ้าอย่างนี้เนี่ยส่วนใหญ่ส่วนตัวผมเองนะผมถนัดแบบนี้มากกว่าแบบว่ายน้ำ ฟึบๆอย่างเงี้ยพอเรามือซ้ายไปแล้วใช่ไหมขาซ้ายเนี่ยมันจะตามทันทีเวลาเรากระโดด ปึ๊บฟึบเสร็จแล้วยกขาซ้ายขึ้นดีดปึ๊บขาขวามันจะตามใช่ป่ะแล้วมือเนี้ยมันพร้อมทันทีที่จะแบบกอดเข่ากอดใต้เข่าปึ๊บ แล้วมันก็จะกลับมาครบรอบ ช่วงแรกเนี่ยมันอาจจะแบบเอาตูดลงบ้างอาจจะนั่งยองๆบ้างอาจจะเอาส้นลงแรงบ้างนะครับก็คิดว่าถ้าจะฝึกเนี่ยแนะนำให้ฝึกกับพื้นที่มันนุ่มๆจะดีกว่านะครับแล้วก็พื้นที่มันมีสมดุลดีๆอาจจะไม่ใช่บ่อทรายเพราะว่าบ่อทรายเนี่ยมันจะฝึกยากตรงที่ว่าเราจะต้องใช้ปลายเท้าในการดีดขึ้นนะครับถ้าเราใช้บ่อทรายเนี่ยมันอาจจะทำให้ลื่นได้ถ้าแนะนำเนี่ยแนะนำให้เป็นพื้นฟลอร์เป็นจิ๊กซอว์แบบนี้ดีกว่าถ้าใครมีนะครับแต่ถ้าไม่มีอาจจะเป็นยิมหรือว่าที่นอนก็ดีแล้วมันจะมีอีก step หนึ่งก็คือ step นี้เนี่ยเราไม่ต้องเหวี่ยงไปข้างหน้าอย่างนี้แล้วนะเราไม่ต้อง ไปข้างหน้าอย่างนี้ละ step นี้คือเรากระโดดอยู่ที่เดิมนี่แหละ กระโดดปึ๊บ ตึกตึก step นี้เนี่ยคือการยืนตรงๆอย่างนี้ครับ ตึก เนี่ยครับ ตึก ตี step นี้เนี่ยไม่ยากคือกระโดดอยู่ที่เดิมครับขาตรงๆแล้วก็สลับขาตึกตึกแล้วก็หมุน สำหรับผมนะถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยมันจะทำให้ข้อเท้าเราเนี่ยไม่เจ็บมากแล้วก็รอบเนี่ยมันอาจจะครบรอบไวขึ้นแล้วก็สูงขึ้น ก็แล้วแต่คนครับบางคนอาจจะถนัด แบบแรกมากกว่าเพราะว่าบางคนฝึกมาแบบนั้นแต่บางคนก็อาจจะถนัดแบบนี้ซึ่งมันเป็นเหลี่ยมของเว็บสเตอร์นะครับมันอารมณ์มันจะแบบมันจะง่ายกว่านิดนึงนะครับมันแต่ อย่างที่บอกครับมันแล้วแต่คนถนัดนะฮะถ้าใครถนัดแบบนี้ก็ฝึกแบบนี้ไปถ้าใครที่ถนัดแบบแรกก็ฝึกแบบแรกไปนะครับนั่นแหละครับผมก็วันนี้มีแค่นี้นะครับก็ถ้าใครแบบงงหรือว่าอยากให้ผม ไม่ต้องสรุปแล้วเนาะเอาจริงๆไม่จำเป็นต้องสรุปแล้วผมย้ำไป ผมย้ำสรุปไปหลายรอบแล้วนะครับก็ถ้าใครที่ไม่เข้าใจก็วนกลับไปดูที่เดิมใหม่นะครับจะได้เข้าใจนะครับค่อยๆดูทีละเฟรมเอาก็ได้นะครับแล้วก็ค่อยๆแกะท่าเอานะครับถ้าผมพูดไม่เข้าใจตรงไหนพูดเร็วไปหรือว่าติดขัดตรงไหนก็คอมเมนต์มาบอกด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็ถ้าแบบว่ามันมีตรงไหนที่แบบฝึกแล้วมันติดใจว่าเฮ้ยตรงนี้มันเป็นอย่างนี้นะมันต้องแก้ยังไงก็สามารถถ่ายคลิปของตัวเองนะครับแล้วก็ส่งมาที่ Facebook ส่วนตัวผมไม่ใช่ Facebook ส่วนตัวถ่ายคลิปมาไว้ถ่ายคลิปส่งไปที่ Instagram ผมนะครับ jpu_tragram นะครับ underscore นะ jpu_tragram นะครับหรือไม่ก็ ไปส่งไปที่เพจ Hopper นะครับผมหรือ @hopperstudio นะครับที่ Facebook นะครับ ก็ Facebook ส่วนตัวนี่ผมไม่ค่อยได้เล่นนะครับผมเล่นแต่ Twitter กับ IG นะครับส่วน Facebook ส่วนตัวเนี่ยมีไว้แค่ดูแลเพจเฉยๆนะครับแล้วก็เอาไว้คุยกับเพื่อนนะครับก็ถ้า Facebook ส่วนตัวเนี่ยก็ยังขอให้มันเป็นส่วนตัวต่อไปนะครับถ้าใครมีอะไรติดต่อเนี่ยก็เพจนะครับแล้วก็เพจ Facebook กับ Instagram นะครับก็ติดต่อเข้ามาช่องทางนี้ดีกว่านะครับอยากปรึกษาอะไรก็ช่องทางนี้เลยครับ2ช่องทาง Facebook กับ Instagram เดี๋ยวผมแนบลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนี้นะครับก็วันนี้ไม่มีอะไรนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่กดกระดิ่งด้วยนะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดคือผมอยากให้ทุกคนทำกันนะครับก็คือช่วยกันแชร์หน่อยทุกวันนี้ผมทำออกมาเนี่ยผมต้องการแค่ยอดวิวแล้วก็โฆษณานะครับยิ่งคุณแชร์มากเท่าไหร่มีคนเข้ามาดูมากเท่าไหร่ก็จะเป็นการสนับสนุนของผมการสนับสนุนตัวผมมากขึ้นเท่านั้นนะฮะมันก็จะทำให้เราแบบผมจะได้เงินในการทำคลิปนะครับค่าน้ำค่าไฟค่าขนมค่าข้าวอะไรอย่างเงี้ยคือมันอาจจะไม่ใช่อาชีพหลักของผมในตอนนี้แต่ว่าในอนาคตเนี่ยถ้ามัน มีผลตอบรับที่ดีผมก็จะเอามาทำต่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับทุกวันนี้เนี่ยคือสอนฟรีนะครับแล้วก็เจียดเวลางานประจำมาทำทุกวันนะครับก็อยากจะให้ทุกคนขอความร่วมมือหน่อยละกันนะครับถือว่าเป็นการขอความร่วมมือทุกคนนะครับคือช่วยแชร์คลิปที่ผมทำหน่อยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นคลิปเก่าคลิปใหม่นะครับที่คุณเข้าไปดูเนาะก็จะมีคลิปอีกมากมายนะครับถ้าสนใจก็กดเข้าไปดูในลิงก์ด้านล่างนี้ได้นะครับโอเควันนี้นะครับไม่มีอะไรแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับบ๊ายบาย